เสียงคำรามแห่งการผจญภัยความตื่นเต้นของพลัง และคำมั่นสัญญาแห่งความประหยัดมารวมตัวกันในรถยนต์ ระดับตำนานคันหนึ่งกลับมาพบกันอีกครั้งกับ MotorMind สถานที่ที่รถยนต์มาพบกับความหลงใหล และความหลงใหลก็ได้พบกับถนนวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก Toyota Fortuner Hybrid 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดรถ SUV ที่ไม่ได้แค่ยกระดับเกม การแข่งขันแต่ยังสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับพลังงานความหรูหรา และความยั่งยืน เตรียมตัวให้พร้อมเพราะในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปสำรวจทุกมุมของ Fortuner Hybrid 2026 ตั้งแต่การออกแบบที่ทรงพลังเทคโนโลยีแห่งอนาคตสมรรถนะที่พัฒนาใหม่ ระบบไฮบริดที่ล้ำสมัย ไปจนถึงความหมายที่แท้จริงของมันต่อโลกของ SUV ถ้าคุณกำลังรอคอยการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งความเชื่อถือได้ และนวัตกรรมสมัยใหม่รถคันนี้อาจเป็นคำตอบทุกข้อที่คุณต้องการ Toyota Fortuner เป็นหนึ่งใน SUV ที่ครองใจผู้คนในเอเชียแอฟริกาตะวันออกกลาง และละตินอเมริกามานานกว่าทศวรรษด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานค่าขายต่อที่สูง และสมรรถนะที่ไว้ใจได้ทำให้มันกลายเป็นรถคู่ใจทั้งครอบครัวนักเดินทาง และผู้ประกอบการแต่เมื่ออุตสาหกรรมยานยนต์กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่โลกแห่งพลังงานสะอาด Fortuner เองก็ต้องปรับตัว เช่นกันและนี่คือจุดที่ Toyota Fortuner Hybrid 2026 เข้ามาเติมเต็ม Toyota ได้รวบรวมทุกสิ่งที่ผู้คนรักใน Fortuner มาพัฒนาใหม่ เติมเต็ม ด้วยดีไซน์ ล้ำสมัยความประหยัดพลังงาน และฟีเจอร์อัจฉริยะแต่ยังคงไว้ซึ่ง DNA อันแข็งแกร่ง สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ภายนอก Fortuner Hybrid 2026 ถูกออกแบบ ให้ดูโฉบเฉี่ยว และแข็งแกร่ง ในเวลาเดียวกันตัวถังถูกแกะสลักด้วยเส้นสายที่คมชัด และดุดันกระจังหน้าหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ พร้อมลายตาข่ายละเอียดประกบด้วยไฟหน้าเลดแบบเพรียวบางที่เชื่อมต่อกับไฟ DRL กันชนหน้าดูหรูหราแต่แฝงไปด้วยความแข็งแรงช่องดักลมไม่เพียงสวยงามแต่ยังช่วยเรื่อง ระบายความร้อนและอากาศพลศาสตร์ Fortuner Hybrid มาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด 18 ถึง 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นด้านข้างเผยให้เห็นเส้นสายตัวถังที่ชัดเจนซุ้มล้อที่บึกบึน และเส้นขอบกระจกที่สูงขึ้นเสริมภาพลักษณ์หรูหรา และทรงพลังส่วนท้ายก็ดึงดูด ไม่แพ้กันไฟท้ายเลดดีไซน์เพรียวเชื่อมต่อด้วยเส้นไฟพาดยาวสปอยเลอร์หลังคาสปอร์ตและฝาท้ายที่มีมิติชัดเจนทุกมุมมองของ Fortuner Hybrid ถ่ายทอดทั้งความหรูและความแกร่งไปพร้อมกัน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารการเปลี่ยนแปลงยิ่งชัดเจน Toyota ออกแบบภายใน Fortuner Hybrid 2026 ให้ทันสมัย และหรูหรากว่าที่เคยโต๊ะคอนโซลมาพร้อมหน้าจอสัมผัสลอยตัวขนาดใหญ่ 14 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบเชื่อมต่อ Connected Car รุ่นใหม่ มาตรวัดเปลี่ยนเป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 12 นิ้ว ที่สามารถปรับแต่งได้ตามใจ ช่วยให้ผู้ขับเลือกแสดงผลได้ทั้งการนำทางการกระจายพลังงานไฮบริด หรือข้อมูลการขับขี่พวงมาลัยออกแบบใหม่ พร้อมปุ่มควบคุมแบบสัมผัสรุ่นท็อปมาพร้อม Head Up Display ที่สะดวกและทันสมัย เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงปรับปรุงการรองรับ ให้นั่งสบายขึ้นเบาะคู่หน้ามีระบบระบายอากาศแถว 2 และ 3 ถูกออกแบบให้กว้างขวางกว่าเดิม พร้อมระบบปรับอากาศแยกโซนเพิ่มความสะดวกสบาย ให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งไฟ Ambient Light สร้างบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืน โตโยต้ายังเสริมฉนวนกันเสียงทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ขับบนทางด่วน และที่สำคัญคือยังคงความเป็นรถครอบครัวด้วยพื้นที่เก็บของมากมาย ช่อง USB-C หลายตำแหน่งแท่นชาร์จไร้สาย และการพับเบาะที่ยืดหยุ่น หัวใจสำคัญของ Fortuner HYB